สมาคมชาวจังหวัดจันทบุรีในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 จัดการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาและกรรมการบริหารครั้งที่ 5 ประจำปี 2555 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี นายมานะนพพันธ์ อุปนายกสมาคมชาวจังหวัดจันทบุรีคนที่ 1 ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษา และคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวจันทบุรี ในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ครั้งที่ 5 ประจำปี 2555 โดยเรื่องที่ประธานในที่ประชุมแจ้งให้ทราบ คือเรื่องที่รองศาสตราจารย์ดร.พิจนีโพธารามิก นายกสมาคมชาวจันทบุรี ไม่สามารถมาร่วมประชุมได้ เนื่องจากป่วยและแพทย์ไม่ให้เดินทางไกล จากนั้นในวาระการประชุมได้มีมติให้คณะกรรมการสมาคม ได้ร่วมกันรับรองการประชุมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอยู่ 5 เรื่อง ประกอบด้วยเรื่องของสถานะการเงินของสมาคมชาวจันทบุรี การพิจารณารับสมาชิกใหม่ และทะเบียนสมาชิกในปัจจุบัน โครงการปรับปรุงและบริหารจัดการสถานที่อาคารสโมสรสมาคมชาวจันทบุรี การเตรียมจัดงาน 84 คนเก่ง คนดีศรีเมืองจันทร์ และพิธีแจกทุนการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาจำนวน 80 ทุน ในวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2555 และการเตรียมการจัดงานทอดกฐินสามัคคี ที่วัดใหม่ทุ่งตลาด ตำบลวังสรรพรส อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพื่อสมทบทุนก่อสร้างศาลาการประเรียน และสมทบทุนการศึกษา ในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายน 2555 ทั้งนี้การจัดประชุมก็เพื่อให้คณะกรรมการที่ปรึกษา และคณะกรรมการบริหาร ได้ร่วมกันปรึกษาหารือเรื่องต่างๆ เพื่อการดำเนินกิจการของสมาคมได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ค่ะ